สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาพบกับผม Fenrirwolfen อีกรอบนะครับ กับเกม Ib เขาอ่านว่า Ib หรือเปล่าวะ ib เออ ib แล้วกัน คือวันนี้ผมก็ได้รับเกมมาจากทางเพื่อนๆผมอีกทีนะ เขาบอกว่า เขาอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ เพราะว่ามันหลอนมาก แล้วก็มันนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ แต่ เอาจริงๆนี่ก็เป็นรอบแรกที่ผมเคยเห็นหน้าตาเกมตอนเนี้ยก็เพลงมันก็หลอนดีนะ แล้วก็ ไตเติ้ลก็ ผมขอเดาว่านี่เป็นนางเอกแล้วกันอ่ะ ไม่ต้องเสียเวลาละ กูพามนานเกินไปนะอ่ะโอเค กูจะเริ่มแล้วนะ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำโดย อาร์ พี จี Maker อีกแล้วนะ ซีรีส์เดียวกับเอาอันนี้เลย ในช่วงบ่าย ภายใต้ท้องฟ้าสีเทา มันชื่ออีฟจริงๆเหรอ คนบ้าเลยชื่ออีฟวะบอกกูหน่อยดิ คืออีฟก็ยังโอเค แต่อีฟนี่กูไม่ไหวนะ อีฟและพ่อแม่ของเธอก็กำลัง เดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ ศิลปะ ไม่ใช่แกลเลอรี่นะ เธอจำทุกอย่างได้ไหมอีฟ โอ้ เธอมีผ้าเช็ดหน้าเหรอ อ๋อ อันที่เธอ ได้มาตอนวันเกิดงั้นหรือ แค่ผ้าเช็ดหน้าเองอะไรนักหนาวะ ต้องเก็บไว้ในกระเป๋าด้วย ห้ามหาย อะไรบอกกูหน่อยดิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <coughs> ตัวแม่งน่ารักจิบายเลย มาเป็นพิกเซลเลย ถึงแล้ว ครั้งแรกที่มาอาร์ตแกลเลอรี่ใช่ไหม กูเคยไปสีลมแกลเลอรี่ได้ปะ เรามาที่นี่วันนี้เพราะมี exhibition ของ ศิลปินชื่อ กัวเทน่า และไม่ได้มีมีเพียงแค่จิตรกรรมเท่านั้น แต่ก็มีรูปปั้นด้วย และ อย่างอื่นอีกมากมาย คุณแม่ครับ คุณแม่ เอ่อ เราไปยังโต๊ะรับแขกกันไหมล่ะ ไม่ใช่รับแขกดิ โอ้ย กูแปลเหี้ยอะไรกูไม่รู้อะ อ่า เย่ ไปเอาโบชัว กันเถอะ กูก็ยังขยับไม่ได้นะครับ อ่า จะให้กูเดินไปก่อนเหรอ อ่า ให้กูเงียบเงียบ ทำไมตาคุณแม่แดงจัง <laughs> คุณแม่ตาแดงน่ากลัวมากเลยคุณแม่ โอเค โอเค Maybe I should take a break. อ่ะห้ามกูไปด้านหลังเขา กูไม่ได้จะไปตุยตูดเขาซะหน่อย คือถ้าเกิดมันจะทำพิกเซลได้อ่อนกว่า อา <laughs> โอ นี้อีก มันก็นิดนึงนะ ดูดู tower กูไม่รู้จักคำนี้ มี question mark เนี่ย กูจะไปรู้ไหม Lady taking the newspaper อืม <laughs> อันนี้หน้าต่างเหรอ กูนึกว่าศิลปะ สิ่งที่กัวเทอร์น่ากำลังพูดอยู่นั่นคือ ตัวตนนั้นอยู่ภายใต้การแสดงออกของตัวตนอะไรวะ อ๋อ Don't you think so? อืม เออมั้ง เอ้ยสัตว์ กูเป็นแค่เด็กดิเหี้ย หารู้ไหมคนเล่นอยู่อายุเยอะนะ อ่าเป็นโซฟาที่แปลกมาก แต่ไม่เลว I would like to sit on it but I guess I can't. เอ้าเขากันไว้จะให้มึงไปนั่งทำไมล่ะ เฮ้ย ถ้าเกิดเกมมันจะมีอารมณ์ เออเอาเอาเอาอืมอืมโอ้โห เริ่มหลอนละ อีศิลปินกัวเทอร์น่านี่แม่ง <laughs> ทำเรื่องเยอะนะเนี่ย กู don't know the word กูเป็นแค่เด็ก กูยังไม่ได้เรียนที่อะไร อย่าเพิ่ง อะไรเนี่ย อีศิลปินกัวเทอร์น่ามึงเขียนคำอะไรของมึงเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย อ่า ฉันก็เป็นเด็กน้อยที่กำลังเดินชมแกลเลอรี่เปล่าๆที่ไม่มีคนอยู่เลย เอ้า หายไปไหนหมดแล้วล่ะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ย กูไม่อยากอยู่คนเดียวนะ ปล่อยกูอย่างนี้ได้ไง ไม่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  เฮ้ย ไม่ อ่ะ กูเปิดดูหน้าจอไอเทมแล้ว กูเป็นเด็กผู้หญิงตาแดงๆ ผมน้ำตาลน้ำตาล โลลิตัวหนึ่ง <laughs> ที่มีผ้าเช็ดหน้าอยู่ในมือกู เขาบอกว่าห้ามหายด้วยใช่ไหม เอออะไร น้ำแดงๆกำลังไหลออกมาจากด้านหลังของหน้าต่างนั้น ถ้าเกิดกูกดบ่อยๆ กูจะโดนเอาอันนี้คาบไปแดกไหม เอ่อโบชัวบอกว่ากด enter ให้ โบชัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ่อกดชิปเพื่อย้อนกลับไปยัง อ๋อนี่คือจุด save มันเนี่ยอ้าตึก <laughs> เขียนไว้ก่อนเลยดีกว่า เออ เออ เออไม่มีใครอยู่เลยก็แม่งใครปิดไฟวะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งกัวเทน่า พวกเราขอขอบคุณสำหรับ question mark question mark question mark วันนี้ พวกเรากำลัง waste กัวเทน่า We hope you deeply enjoy the art of the late กัวเทน่า กูกลัวแล้วไม่ต้องย้ำกูหลายรอบก็ได้ เออ ซึ่งผลงานศิลปะเขามีทั้งความลึกลับและความสวยงามทั้งคู่ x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  You don't know some of the word กูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ กูรู้แค่อังกฤษเบื้องต้น แต่มึงจะเขียนภาษาเยอรมันใส่ไปหรือไง กูไม่เข้าใจ Question mark of the deep a world where man will never stand to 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 the that world I decided I would อะไรวะ คุณศิลปินกัวเทน่านี่ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย โอเค horror แรกที่กูเจอคือ คือเลือดฉากแรก แต่หลังจากนั้นให้กูทำอะไรกูไม่รู้เรื่องแล้ว โหเดินผ่าน อะไรวะ ที่นี่ทำอะไร กูกำลังทำอะไร The Coughing Man คนที่กำลังไอ ทำไมมีเสียงอะไรด้วย มีเสียงเหมือนคนกำลัง ทำการตบตีกัน หรือ ถ้าภาพศิลปะมันจะไอให้กูฟังขนาดนี้ ขอกู save ก่อนแล้วกัน episode หนึ่ง เฮ้ย เอ้ย เมื่อกี้เห็นกันใช่ไหมครับ It doesn't look like it's locked but it won't open มันไม่ได้ล็อกแต่กูเปิดไม่ได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ It looks like someone was banging on this มีคนกำลังเอากระจกอยู่ตรงนี้ อย่าทำอะไรกูมากไปกว่านี้เลย กูเป็นแค่ผู้หญิงตัวน้อยๆ มึงกำลังทำอะไร ทำไมมีเสียงนี้ด้วย กูไม่เข้าใจ มีน้ำคร่ำไหลออกมาจากภาพด้วยนะครับ เป็นสีฟ้า <laughs> อิฟคำ คำอิฟ ไม่ ฉันเป็นแค่เด็กน้อยตัวเล็กๆ ฉันยังไม่อยากคำ แต่ให้กูไปกูก็ไป กูไม่มีที่อื่นเหรอ อีนี่เหรอ ฮึ มันสั่นปะ กูต้องทำอะไร Your dark figure Enlightenment Test cleansing tree Fuck this shit อะไรวะ ให้กูชื่นชมผลงานศิลปะอีนั่นหน้าแม่กูหรือเปล่า เออ ไม่รู้คำสักอย่างเลย กู กูกลัวแล้วนะ จริงๆ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้ เรียกให้กูไปแล้วมึงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วมึงก็จะให้กูหลอนเล่นๆเนี่ยนะ กูเซฟอีกรอบก็ได้วะ ทำไมมันต้องไฟดับเรื่อยๆวะ บอกกูหน่อยเด้ เออ กูต้องไปไหนเนี่ย